โอ้น้องๆวันนี้เราจะมาทำภารกิจเกรด กองดินกองนี้กันนะคะเราใช้รถแม็คโคร แม็คโครคันใหญ่ของเรานี่ โอ้ แล้วก็จะมีรถเกรดจิ๋ว grader ของเรานี่เราจะมาเริ่มภารกิจกันเลยวูน วูน grader ของเรานะน้องๆดูดิดู วู น นี่ ปิ๊กปิ๊ก วูน วูน นี่ เราก็มาช่วยกันเอาแมคโครเกียร์ด้วยโยน นูน คูน อืม คูนโอ้โหมองไม่เห็นเลยน้องๆดูดิรถเกรดมันทำงาน บรุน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  นี่อีกคันนึงช่วยกันนะโอ้เอ้ยเฮ้ยมันจมมันจมน้องๆโอ้ นูน นูน นูนนี่เห็นไหมน้องๆมัน นี่ นี่ว้าว นี่นะโอ้ อืม อืม นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆโอเควันนี้เราลากันไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย